คุณมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงเขาเป็นนักศึกษาภาควิชาดนตรีทำไมถึงเป็นเขาเขาเข้าไปในห้องทำงานได้ยังไงอธิบายอย่างลังเลฉันฉันเข้าผิดที่ฉันจะไปแล้วพูดจบก็วิ่งหนีไปโดยไม่หันกลับมามองหลังจากผู้บริหารระดับสูงเข้ามาเห็นข้าวบนโต๊ะที่กินไม่หมดเหมือนจะเข้าใจอะไรบางอย่างแล้วน่าจะเป็นคนรักของประธานอย่างแน่ๆเย็นชาไร้ความปราณีวิธีการไร้กาจมากประธานอย่างชอบนักศึกษาชายใสๆแบบนี้จริงๆเหรอเฮ้อเฮ้อออกจากออฟฟิศแล้วสิบแสนล้านลูบหน้าอกตัวเองเบาๆพยายามทำให้ตัวเองสงบลงน่าจะไม่มีใครเข้าใจผิดเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของเขากับหยางเยเว่หรอกนะเธอกลับไปที่โรงเรียนแล้วเหรอเอาเรียงความของเธอมาที่ห้องทำงานส่วนตัวของอาจารย์เพิ่งเปิดโทรศัพท์มีข้อความจากอาจารย์หยางโปส่งมาเมื่อสิบนาทีก่อนดีจังกลับหอพักเพื่อนร่วมห้องทั้งสามนอนหลับเหมือนหมูเขาเอาไปที่ห้องทำงานส่วนตัวของอาจารย์ที่ปรึกษาอาจารย์ครับผมเข้ามาแล้วครับเสียงที่นุ่มนวลดังขึ้นเขาเปิดประตูห้องอาจารย์หยางโปนั่งพิงโซฟาอยู่ลืมตาขึ้นอย่างสบายๆน้องเฉินมาแล้วเหรออืมพันล้านวางลงบนโต๊ะ อาจารย์คะฉันเพิ่มข้อสรุปเข้าไปอีกนิดหน่อยอาจารย์ลองดูหน่อยนะคะหยางโปลุกขึ้นนั่งข้างนอกสวมเสื้อคลุมบางๆตัวหนึ่งข้างในสวมเดรสสายเดี่ยวอบอุ้มรูปร่างที่โค้งเว้าสวยงามพันล้านเบี่ยงสายตาไปที่อาจารย์ถ้าคุณจะพักเที่ยงฉันก็จะมาสายหน่อยหรือว่าฉันจะกลับไปก่อนดีไม่ต้องฉันไม่ง่วงมานั่งข้างฉันสิฉันจะบอกว่าตรงไหนมีปัญหาหลี่ซื่อหนังนั่งอยู่บนโซฟาห่างจากหยางโปครึ่งแขนก่อนหน้านี้มักจะพูดคุยปัญหาในห้องทำงานส่วนกลางครั้งแรกที่มาที่ห้องทำงานส่วนตัวของอาจารย์ที่ปรึกษารู้สึกไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่ตรงนี้เขียนดีหมดเลยค่ะมีแค่ตอนจบที่ต้องเพิ่มเติมนิดหน่อยฉันลุกขึ้นดีกว่าค่ะถ้าอาจารย์ไม่มีอะไรแล้วฉันขอตัวก่อนนะคะคุณเองก็ไม่มีธุระอื่นแล้วนี่ค่ะฉันยังมีเรียงความอีกหลายฉบับที่ยังไม่ได้ตรวจเลยค่ะช่วยฉันตรวจหน่อยได้ไหมคะแล้วฉันก็ติดอยู่ในออฟฟิศตั้งใจจะกลับบ้านเร็วๆเพื่อไปอยู่กับลันลันที่รักดื่มน้ำแล้วพยักหน้าเล็กน้อยก่อนจะรีบทำงานต่อยังเหลืออีกแปดชิ้นงานวิจัยที่ต้องทำกินขนมขบเคี้ยวหน่อยก็ได้ไม่ต้องรีบเธอยังมีเวลาอีกครึ่งวันเลยนะหยางโป้นั่งอยู่ข้างๆฉันสักพักก็เอาแต่น้ำบ้างขนมบ้างมาให้ฉันซืออี้คิดว่าอาจารย์ว่างมากฮ่าฮ่าทำไมไม่ดูเองล่ะหยางโปใช้มือข้างเดียวพยุงหน้าผากมองซืออี้ขีดเขียนบนบทความวิชาการมั่นใจมุมปากยกขึ้นโดยไม่รู้ตัวไม่รีบร้อนเวลายังเหลืออีกเยอะบ่ายสามโมงซืออี้ดูบทความวิชาการแปดชิ้นเสร็จแล้วที่อาจารย์หยางผิดพลาดขีดเส้นใต้ด้วยปากกาแดงไว้แล้วคุณจะพักเที่ยงสักหน่อยไหมคะที่นี่มีที่พักผ่อนนะคะคุณหยางโปรดเคลียร์โซฟาแล้วพักสักหน่อยก่อนกลับนะคะไม่เป็นไรค่ะอาจารย์ดิฉันขอตัวกลับก่อนนะคะยังมีธุระอยู่ค่ะลูกสาวคนเก่งของเขาก็กำลังรออยู่ที่บ้านฉันไม่ได้เจอเขาเลยสักวันคิดถึงจังเลยคิดถึงมากจริงๆคราวหน้ากลับมาฉันจะพาคุณไปกินข้าวข้างนอกนะพูดพร้อมกับยิ้มคุณเป็นอาจารย์ของฉันจะให้คุณเลี้ยงข้าวได้ยังไงล่ะนี่ไม่ใช่ช่วยฉันเหรอช่วงนี้ปวดหัวมากเลยไม่มีเวลาแก้เลยหยางโปลูบหัวแล้วพูดว่าเดินออกจากห้องทำงานรับโทรศัพท์ของหยางเยเว่อยู่ไหนเมื่อกี้อาจารย์ให้ฉันช่วยตรวจแก้เพิ่งออกมาจากห้องทำงานอาจารย์เป็นผู้หญิงอธิบายว่า อืมอาจารย์ที่ปรึกษาปริญญาเอกที่อายุน้อยที่สุดของมหาวิทยาลัยได้ยินว่าเขาทำวิจัยโครงการใหญ่ๆหลายโครงการช่วงนี้ปวดหัวมากเลยขอให้ฉันช่วยแก้ไขให้คุณออกจากประตูโรงเรียนแล้วเลี้ยวขวารถฉันรออยู่ตรงนั้นหลานหลานกำลังซนอยู่ที่บ้านคุณไม่ได้กลับบ้านทั้งวันเลยนะฉันจะไปเดี๋ยวนี้วิ่งมาตลอดทางเพิ่งมาถึงประตูโรงเรียนก็ไปเจอคนสองคนที่ไม่อยากเจอที่สุดเข้าไปเสี่ยวเซียวเกี่ยวก้อยกับเย่หมู่ทั้งคู่คุยกันอย่างสนุกสนานน่าจะเพิ่งทานข้าวเย็นเสร็จกลับมาทำไมเธอไม่ไปอยู่กับแฟนของเธอล่ะหรือว่าจะโดนโจหลงทิ้งฉันบอกแล้วไงว่าโจหลงไม่ใช่คนดีไปเซี่ยวเซี่ยวพูดเยาะเย้ยถากถางอี้ฉีกระซิบว่าโจหลงไม่ใช่แฟนฉันไปเซี่ยวเซี่ยวพูดพร้อมกับยิ้มเธอไม่คบใครเพราะฉันใช่ไหมฉันไม่ชอบเธอแล้วอี้ฉีตอนนี้ฉันชอบแค่พี่เย่หมูเท่านั้นอย่ามาชอบฉันเลยมันไม่มีทางลงเอยหรอกเจ้ายินดีที่จะมีอาจารย์ผู้หญิงที่สวยหรือลูกสาวกันแน่เสียงเย็นชาของหมายเลขสิบตอบกลับมาไปเสี่ยวเสี่ยวคิดมากไปแล้วไปเสี่ยวเสี่ยวพ่นลมหายใจออกมาเบาๆยอมรับว่าชอบฉันมันยากขนาดนั้นเลยเหรอตอนเด็กๆเธอก็แบกฉันไว้บนหลังทุกวันแล้วก็วิ่งตามฉันไปทุกที่ฉันไม่ว่างอธิบายอะไรให้มากความยังเยเว่ยังรอเขาอยู่เขาเตรียมตัวจะไปแล้วเย่หมอดึงข้อมือเขาไว้วันนี้มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ทำไมคุณถึงมีสิทธิพิเศษนั่งแถวหน้านี่มันเรื่องของคุณหรือยังไงเย่หมอคุณไม่ใช่รู้จักผู้จัดการอย่างใช่ไหมเย่หมอคิดในใจว่าเป็นไปไม่ได้ไอ้คุณชายปลอมนี่ไอ้คนจนๆอย่างแกจะไปรู้จักเขาได้ยังไงมันเกี่ยวอะไรกับคุณสะบัดมือเย่โมออกไปเย่โมอยู่ๆก็มาฉันขอเตือนแกไว้ก่อนนะอย่าเข้าร่วมการประกวดหนุ่มในฝันครั้งนี้เลยเย่โมฉันตามใจแกมาเจ็ดปีแล้วนะฉันไม่เป็นหนี้เธอแล้วก็ทิ้งคำพูดเย็นชาไว้เพียงแค่นั้นก่อนจะหันหลังเดินจากไปเย่โมกำมือแน่นใบหน้าซีดเผือดตอนนี้เย่โมเหมือนเป็นคนละคนไปแล้วเธอไม่ยอมตกอยู่ใต้อำนาจของเขาอีกต่อไปแล้วรถคุ้นเคยคันหนึ่งจอดอยู่ข้างหน้าเปิดประตูรถหยางเยเว่สวมเดรสสีดำเข้ารูปถุงน่องสีดำไขว่ห้างดูสง่างามเย็นชาเพิ่งขึ้นรถหยางเยเว่เหมือนจะได้กลิ่นอะไรบางอย่างจึงพูดเสียงต่ำว่าถอดแจ็คเก็ตออกถอดแจ็คเก็ตออกดีๆสิคะข้างในใส่เสื้อไหมพรมสีขาวดูสะอาดสะอ้านดีดูเหมือนสุนัขที่ไม่เป็นอันตรายเลยคุณช่วยเหลืออาจารย์ด้วยการช่วยตรวจแก้บทความด้วยนี่ดีจังเพราะท่านเป็นอาจารย์ของฉันนี่นาท่านปวดหัวยังเยเว่ไม่แน่ใจใช่ไหมคะทำไมไม่ให้คนอื่นไปทำล่ะคะดันเรียกคุณฉันก็ไม่รู้เหมือนกันสิบอีเกาหัวยังเยว่าบีบหน้าสิบอีไว้ห้ามไปเพราะเขาเป็นอาจารย์ฉันถ้าเขาให้ฉันไปฉันปฏิเสธมันจะไม่ดีเลยยังเยว่าพูดเสียงเย็นชาว่าลันลันร้องให้โวยวายอยู่บ้านวันนี้อยากเจอแต่พ่อคุณอยากได้ลูกสาวใช่ไหมคุณครูฝึกสอนอย่างฉันต้องอยากได้ลูกสาวสิหนูตอบได้เด็ดขาดมากเลยน้องหลานหลานน่ารักจังใจฉันละลายเลยหลานหลานไม่ได้เจอคุณพ่อมาทั้งวันแล้วเลยอารมณ์ร้ายมากยืนอยู่บนโต๊ะแล้วก็ขว้างของคนใช้ห้ามไว้ไม่อยู่เลยยางจือปวดหัวพูดว่าลันลันอย่าซนสิลงมาเร็วๆเถอะพ่อเธอกลับมาเดี๋ยวนี้แหละลันลันได้ยินเสียงพ่อแล้วเงยหน้าขึ้นดวงตาสีดำสนิทคู่งามมองหยางจือพ่อ ลันลันเก่งมากลงมาเร็วพ่อเธอกลับมาเดี๋ยวนี้แหละครั้งนี้ป้าไม่โกหกลันลันโยนของเล่นชิ้นเล็กๆในมือลงกับพื้นพ่อพ่อหยางจือไม่สามารถหยุดได้เลยนั่งอยู่บนโซฟาด้วยความปวดหัวขณะนั้นเสียงแตรรถดังขึ้นลันลันปีนลงมาจากโต๊ะวิ่งออกไปด้วยขาสั้นๆสองข้างพ่อกลับมาแล้วต้องเป็นคุณพ่อกลับมาแน่ๆลูกน้อยวิ่งเร็วมากคุณพ่อเพิ่งเปิดประตูรถลูกน้อยตัวกลมๆวิ่งเข้ามาซบในอ้อมกอดของคุณพ่อคุณพ่อสุดยอดคุณพ่ออุ้มลูกน้อยยกสูงที่รักของพ่อวันนี้กินข้าวดีไหมครับคิดถึงพ่อไหมคิดถึงพ่อหรือเปล่าคิดถึงพ่อจังเลยพ่อก็คิดถึงลันล้าเหมือนกันแก้มของลูกน้อยนุ่มนิ่มน่ารักยางเยเว่ใช้มือข้างหนึ่งบีบแก้มลูกน้อยเบาๆไม่ได้คิดถึงแม่ลันล้าส่ายหัวนอนซบอยู่ที่อกพ่ออบกอดคอพ่อไว้แม่บีบแก้มจนเจ็บแล้วยางจือโล่งใจมากคุณกลับมาเสียทีคุณไม่รู้หรอกว่าเจ้าปีศาจตัวน้อยนี่มันน่ารำคาญแค่ไหนฉันดูแลมันไม่ไหวเลยดูนี่สิห้องนี้มันทำลายหมดเพราะมันห้องนั่งเล่นรกมาตุ๊กตาเต็มไปหมดคนใช้กำลังเก็บของกันอย่างหนักหัวเล็กๆสีฟ้าของเจ้าตัวเล็กนั้นกระดิกไปมาเหมือนคลื่นเล็กๆนกอินทรีน้อยนุ่มนิ่มน่ารักจังพ่อครับลันลันไม่ได้ทำพ่อครับลันลันไม่ได้ทำจริงๆพ่อรู้ว่าลันลันเป็นเด็กดีอุ้มลูกสาวตัวน้อยที่น่ารักไม่เชื่อเลยว่าลูกสาวตัวเขาทำตอนนี้ยางลันลันยังโกหกอีกเหรอลันลันซบอยู่ในอ้อมกอดพ่อด้วยความน้อยใจไม่กล้าขยับตัวยางจือพูดต่อคุณต้องดูเจ้าตัวเล็กนี้ให้หนักๆหน่อยนะนิสัยเสียจริงๆพ่อกับป้าดูหนูเล็กหนูเล็กชี้ไปที่ป้าหน้าบูดบึ้งเหมือนปลาปักเป้าตัวน้อยเลยน้องบลูเสียใจมากเลยเขาร้องเรียนกับพ่อว่าฉันตีหนูนะพ่อถามว่าพ่อตีเหรอยายจือโมโหจนหัวหมุนเลยรู้สึกว่าตัวเองจะถึงกับโมโหเจ้าเล็กนี้ตายเลยหนูสิบเอ็ดอุ้มลูกน้อยจุ๊บพ่ออยู่ไม่มีใครกล้าแกล้งลัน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 มองป้าเล็กแลบลิ้นเล็กๆพ่ออุ้มหน้าพ่อเลียหน้าพ่อไปทั่วหนูสิบเอ็ดรู้สึกว่าตัวเองโดนล้างหน้าลันลันตัวแสบวิ่งมายางเยว่าแย่งเด็กน้อยออกจากอ้อมแขนของพ่อแล้ววางลงบนพื้นหนูอายุสามขวบแล้วนะไม่ใช่ว่าจะให้พ่ออุ้มได้ทุกวันพ่อเหนื่อยนะหลานหลานยื่นนิ้วสองนิ้วขึ้นมาอย่างงอนๆหลานหลานอายุสองขวบสองขวบก็โตแล้วนะอีกไม่นานก็จะถึงวันเกิดสามขวบแล้วเธอเป็นเด็กน้อยงอแงแล้วก็ส่ายหัวเบาๆยังคงกอดขาพ่ออยู่เวลานอนกลางคืนก็ต้องกอดพ่อด้วยพ่อทั้งหล่อทั้งน่ารักเป็นพ่อของคนเดียวใครก็แย่งไปไม่ได้โอ้พระเจ้าจอร์จเอาสองมือเล็กๆของลูกออกจากคอพ่อซะหลับเถอะนะลูกสาวตัวดีนอนอยู่บนเตียงกลางดึกก็รู้สึกว่าข้างๆตัวหอมนุ่มนิ่มเหมือนผู้หญิงเขากอดเลยถ้าเป็นยางยั่วก็ดีแล้วฝันอยากจะรายงานข่าวเกี่ยวกับยางยั่วเขาดีมากเมื่อเร็วๆนี้เพลงใหม่ของจางเทิงนักแต่งเพลงชื่อดังเพลงใหม่ของจางเทิงเปิดตัวแล้วเพลงแรกของอาจารย์จางความผันผวนเพราะมากติดเทรนด์อันดับหนึ่งติดต่อกันหลายรายการเพลงใหม่ของอาจารย์จางเติ้งสุดยอดไปเลยฉันชื่นชมเนื้อเพลงนี้จริงๆสุดยอดจริงๆเพลงแรกก็อลังการขนาดนี้แล้วต่อไปฉันคงฟังเพลงอื่นไม่ลงแล้วโอ้ฟังเพราะมากดีกว่าเพลงของเย่เมอร์อีกอาจารย์จางเติ้งเววิเดียสอาจารย์จางเติ้งเก่งมากแค่คิดเนื้อเพลงที่อลังการขนาดนี้ได้ก็สุดยอดแล้วฉันฟังวนไปได้เรื่อยๆเลยเพราะมากฟังแล้วสุดยอดไปเลยเพลงนี้คือเพลงที่เพราะที่สุดที่ฉันเคยฟังมาในปีนี้เพลงที่จางเติงปล่อยออกมาขึ้นแท่นอันดับต้นๆของชาร์ตเพลงยอดนิยมต่างๆทันที ทุกชาติเพลงหนึ่งร้อยล้านวิวบังเอิญเห็นข่าวนี้จางเติงออกเพลงใหม่แล้วรอเขาก็เป็นนักแต่งเพลงนี่นาฉันฟังด้วยใจที่คิดว่าคงไม่ดีแล้วล่ะพอได้ยินประโยคแรกก็รู้เลยว่าเพลงนี้มันเท่มากนี่ไม่ใช่เนื้อเพลงที่เขาแต่งเองหรอกเหรอโอ้โหก็แค่เอาเนื้อเพลงของเธอไปใช้มันก็ไม่เห็นจะแปลกอะไรนี่ฉันนึกว่าเป็นความบังเอิญแล้วเขาก็ฟังอีกรอบเหมือนกับเนื้อเพลงของเขาแปะเลยแม้แต่เครื่องหมายวรรคตอนก็ไม่ได้แก้ไขเลยดังนั้นจางเติงจึงเอาเนื้อเพลงของเขามาคัดลอกไปทั้งหมดโดยไม่เปลี่ยนแปลงเลยฉันเชื่อว่าจางเติงให้เขาแต่งทำนองจากเนื้อเพลงของตัวเองเพราะคิดว่าเขาเป็นนักแต่งเพลงรุ่นใหญ่คงไม่ทำเรื่องแบบนี้หรอกไม่คิดเลยว่าเขาจะทำจริงๆสิบเอ็ดเปลี่ยนชุดเสร็จแล้วก็ออกจากห้องไปคุณหยางฉันมีธุระด่วนต้องจัดการลันลันเธอช่วยดูแลเขาหน่อยนะหยางเยเว่ถามด้วยความเป็นห่วงว่าเกิดอะไรขึ้นสิบเอ็ดบอกว่าเหมือนเนื้อเพลงของฉันจะถูกก๊อปปี้ฉันจะไปบริษัทก่อนลันลันยังไม่ตื่นเธอจะช่วยลันลันแต่งตัวไหมหยางเยรีตาขึ้นเรื่องเล็กน้อยแบบนี้ฉันจะทำไม่เป็นได้ยังไงรีบไปจัดการงานของคุณที่บริษัทเถอะถ้ามีอะไรที่แก้ไม่ได้ก็โทรหาฉันได้เขาหลุบตาลงขอบคุณค่ะคุณหยางเสียงยังไม่ทันตกก็ถูกหยางยั่วยกคางขึ้นแล้วก็ทำร้ายใบหน้าเขาอย่างรุนแรงเรียกอีกสิบแสนล้านไปหาหยางยั่วเถอะสิบแสนล้านออกไปจากห้องนั่งเล่นแล้วหารถเก่าๆคันหนึ่งมาได้หลานหลานตื่นแล้วนอนคว่ำหน้าอยู่บนเตียงตาโตปลายเท้าชี้ฟ้าแอบมองประตูเป็นระยะรอให้พ่อมาแต่งตัวให้ประตูเปิดออกหลานหลานลุกขึ้นจากเตียงด้วยความตื่นเต้นแต่ไม่ใช่พ่อหลานหลานเหมือนลูกโป่งที่ลมออกหมดแล้วบนเตียงหยางเยเว่บีบหูเล็กๆของลูกน้อยแล้วเห็นว่าเป็นฉันผิดหวังไม่ใช่พ่อของหนูมาเร็วเข้าลันลันเอามือแม่ออกไปยังคงนอนกลิ้งไปมาบนเตียงไม่ยอมลุกขึ้นมาเลยหยางเยเว่ลูบก้นเล็กๆของลูกน้อยเร็วเข้าลุกขึ้นมากินข้าวพ่อของหนูมีเรื่องสำคัญต้องจัดการวันนี้ไม่มีเวลาอยู่เป็นเพื่อนลันลันนอนอยู่บนเตียงต่อสองมือเล็กๆจับผ้าห่มไว้ห่มเองแล้วนอนต่อหยางเยว่เด็กน้อยออกมาจากข้างในแล้วแต่งตัวให้ผลคือยังติดกระดุมเรียบร้อยดูแลเด็กนี่มันยุ่งยากจริงๆแม่มือใหม่หยางเยเว่แต่งตัวให้ลันลันใหม่แล้วพาออกมาลันลันไม่เห็นว่าพ่อจะกินข้าวนั่งวาดรูปอยู่บนโซฟายังโยนชามข้าวของตัวเองแตกอีกด้วยยางจือโมโหจนกัดฟันกรอดเลยดูสิลูกตัวเล็กๆนี่ไม่มีพ่ออยู่ด้วยมันเป็นเหมือนปีศาจตัวน้อยเลยลันลันที่มีพ่อกับลันลันที่ไม่มีพ่อเป็นเด็กคนละคนเลยเทียนรุ่ยเอินเทอร์สิบเอ็ดจอดรถที่ลานจอดรถวิ่งมาตลอดทางเพิ่งเข้าบริษัทลู่ชื่อเยเว่ถามเป่าสิบเอ็ดรู้ไหมว่าเนื้อเพลงของคุณถูกละเมิดลิขสิทธิ์สิบเอ็ดพูดเสียงต่ำว่ารู้แล้วฉันมาที่นี่ก็เพราะเรื่องนี้ช่วงนี้ฉันให้เนื้อเพลงของฉันกับจางเทิงไปให้เขาช่วยฉันแต่งทำนองเพลงเขากลับใช้เนื้อเพลงของฉันแล้วปล่อยออกมาเป็นเพลงเลยบรรยากาศนี่เกินไปแล้วจางเติ้งเขายังเป็นนักแต่งเพลงรุ่นใหญ่ที่มีชื่อเสียงอีกนะถึงกับทำเรื่องแบบนี้ได้ลงคอจางเติ้งและพวกเขากำลังฉลองด้วยแชมเปญที่ห้องทำงานใบหน้าเต็มไปด้วยรอยยิ้มที่สดใส ดังเปรี้ยงเลยล่ะคุณครูจางเติ้งเก่งจริงๆเลยนะคะจางเติ้งกระซิบว่าพูดอย่างนั้นก็เกินไปหน่อยครับก็ต้องขอบคุณพวกคุณด้วยส่วนหนึ่งสตูดิโอของพวกเราในที่สุดก็ได้เผยแพร่เพลงต้นฉบับออกมาแล้วคืนนี้ไปเที่ยวที่เย่เสือด้วยกันไหมคะดีเลยค่ะถ้าคุณครูจางเติ้งเป็นคนเลี้ยงฉันไปแน่นอนค่ะยังพูดไม่ทันจบประตูห้องถูกเปิดออกชี้สิบเอ็ดยืนอยู่ที่ประตูใบหน้าเย็นชาจางเทิงทำไมคุณถึงใช้เนื้อเพลงของฉันไปเผยแพร่จางเทิงตอบพร้อมรอยยิ้มชี้สิบเอ็ดคุณพูดอะไรของคุณคุณเป็นแค่เด็กใหม่คุณจะมีเนื้อเพลงอะไรฉันไม่รู้เรื่องนี้เลยโจคุณยกคิ้วขึ้นอย่างฉันไม่เข้าใจว่าคุณพูดอะไร เนื้อเพลงนั้นเป็นผลงานต้นฉบับของเทงเกอร์ของพวกเราการใส่ร้ายป้ายสีแบบนี้คุณต้องรับผิดชอบใช่คุณคงอิจฉาที่พวกเราโด่งดังเลยมาโยนความผิดให้ฉันเนื้อเพลงนี้คุณมีหลักฐานอะไรมายืนยันว่ามันเป็นของคุณบ้างฉันมองดูกลุ่มคนชั่วตรงหน้าความโกรธพลุ่งพล่านกำหมัดมือข้างหลังยกขึ้นเบาๆฉันไม่ได้ขายเนื้อเพลงให้พวกคุณแล้วพวกคุณจะใช้แบบนี้เหรอมันน่าขยะแขยงจริงๆลู่ซือเยเว่ไปหาอาจารย์จางฉันรู้สึกมาตลอดว่าคุณเป็นนักแต่งเพลงชื่อดังฉันเคารพคุณมากนะฉันไม่คิดเลยว่าคุณจะทำเรื่องแบบนี้เอาเนื้อเพลงของซืออี้ไปเผยแพร่แม้จะดังแล้วก็ตามคุณรู้สึกภูมิใจมากเลยเหรอจางเทิงตะโกนดุด่าลู่ซือเยเว่อย่าพูดจาพล่อยๆที่นี่นะเพลงนี้ฉันแต่งเองลู่ซือเยเว่หัวเราะเยาะใช่เหรอวันก่อนฉันกับชีซือร่วมกันแต่งเพลงฟังเพลงของเขาแล้วฉันเป็นพยานได้จางเติ้งไม่ตกใจเลยมองคนอื่นไปเรื่อยเชื่อมือใหม่หรือเชื่อฉันดีชีซื่ออดทนต่อความอยากจะต่อยคนไว้หายใจเข้าลึกๆชกประตูไปหนึ่งหมัดสังคมมันโหดร้ายเขาง่ายเกินไปที่จะเชื่อคนอื่นเลยเป็นเหตุการณ์อย่างทุกวันนี้โจคุณหัวเราะเยาะเย้ยอย่างเย็นชาตอนนั้นให้เงินแก่มึงแล้วมึงไม่ยอมรับตอนนี้แม้แต่เงินก็ไม่ได้แล้วไม่ใจแล้วก็ไปหาผู้จัดการหลิวอธิบายเรื่องราวทั้งหมดให้ฟังอีกครั้งผู้จัดการหลิวบอกว่าเพลงหมายเลขสิบเอ็ดนี้ปล่อยออกมาไม่ได้แล้วถ้ามีคนเปิดโปงว่าลอกเลียนแบบจะส่งผลเสียต่อชื่อเสียงของบริษัทรองผู้จัดการจางพยักหน้ารับอย่างรัวๆใช่แล้วคุณเป็นแค่เด็กใหม่ไม่มีใครเชื่อหรอกว่าเพลงนั้นเป็นผลงานของคุณจริงๆหมายเลขสิบเอ็ดพูดอย่างมั่นใจว่าเพลงนี้ฉันแต่งเองแน่นอนฉันแต่งทำนองให้จางเติ้งแล้วเขาเสนอห้าแสนหยวนซื้อเนื้อเพลงของฉันฉันไม่ยอมรับค่ะตอนนี้มันสายไปแล้วเรื่องของวันที่สิบเอ็ดให้มันผ่านไปเถอะค่ะอย่าทำให้เรื่องบานปลายเลยค่ะมันไม่ดีต่อบริษัทวันที่สิบเอ็ดอดทนหน่อยทำมันก็จะผ่านไปเองวันที่สิบเอ็ดมันไม่ผ่านไปหรอกค่ะนั่นคือเนื้อเพลงของฉันเป็นผลงานการประพันธ์ของฉันเองจะให้จางเติ้งได้ยังไงคุณเป็นแค่เด็กใหม่ถึงจะแต่งเพลงออกมาได้ก็ไม่ดังหรอกใช่แล้วคิดว่าแค่มีเนื้อเพลงก็พอแล้วเหรอคุณลั่วเตือนว่าอย่าซนเลยสิบเอ็ดบริษัทจะชดเชยให้คุณ สองแสน ได้ไหมจาก หนึ่งพัน ล้านเหลือ สองแสน ฉันไม่ต้องการเงินชดเชยหรอกฉันขอแค่ความยุติธรรมความยุติธรรมคุณสู้ไม่ได้หรอกถึงคุณจะพูดออกไปก็ไม่มีใครเชื่อหรอกยังดีกว่ารับเงิน สองแสน บริษัทจะให้ทรัพยากรเพิ่มอีกหน่อยให้คุณได้โชว์ตัวบ้างบางทีอาจจะดังเป็นพลุแตกได้ในบริษัทไม่มีใครอยากช่วยเลยสิบเอ็ดกับการเลือกนักแต่งเพลงหน้าใหม่ หนึ่งพัน ล้านและนักแต่งเพลงรุ่นใหญ่จางเติงทุกคนเลือกจางเติง หนึ่งพัน ล้านนั่งอยู่บนโซฟาอย่างผิดหวังเฉินเซิงพูดว่าฉันคิดว่าจางเติงไม่ใช่คนแบบนั้นที่แท้ฉันคิดผิดเองรุ่ยซื่อปลอบว่าคุณไม่ผิดหรอกเพิ่งเข้าสู่สังคมยังไม่รู้ถึงความชั่วร้ายของคนพวกนี้อย่าเพิ่งยอมแพ้นะฉันจะอยู่เป็นเพื่อนคุณฉันจะเป็นพยานให้คุณเงยหน้าขึ้นมาสิแววตาของลู่ซือเยเว่กลับมาสดใสอีกครั้งขอบคุณนะผู้ลอกเลียนแบบที่อวดดีคุณสามารถโพสต์แบบร่างไอเดียของคุณขึ้นเว็บไซต์เพื่อให้ชาวเน็ตได้ตัดสินจางเติงเอาแต่เนื้อเพลงของคุณไปไม่มีต้นฉบับร่างชี้สิบเอ็ดพยักหน้า อืมฉันขอตัวกลับไปก่อนนะคะจะไปค้นร่างเก่าๆดูฉันแก้เพลงนี้ไปหลายรอบแล้วทำนองที่จางเติงแต่งขึ้นมามันไม่ใช่สิ่งที่ฉันอยากจะสื่อชี้สิบเอ็ดกลับไปก่อนเถอะค่ะอย่าคิดมากลีชี้ออกจากห้องพักชนเข้ากับจางเติงพอดีหลายคนกำลังจะออกไปท่าทางเย่อหยิ่งมากลีชี้ตอนนี้เธอจะทำอะไรจะไปฟ้องเจ้อเติงเหรอการฟ้องร้องต้องมีพยานหลักฐานวุ่นวายมากดูสิในบริษัทไม่มีใครเลยที่อยากช่วยพี่เทงเพลงนี้ดังมากแน่นอนว่าต้องมีคนไม่ดีมากมายที่อยากมาเกาะกระแสถ้าไม่กลัวโดนด่าตายก็เชิญเลยจางเทงหัวเราะแล้วพูดว่าอย่าพูดเลยคืนพรุ่งนี้ไปสนุกสนานที่ไนท์คลับกันเถอะผมเลี้ยงจูกุลพูดขึ้นมาขอบคุณพี่เทงมากแล้วคุณจะไปด้วยไหมแล้วก็เป็นความดีความชอบของเธอด้วยนะกำหมัดแน่นไว้เจอคนลอกเลียนแบบแล้วยังหน้าด้านขนาดนี้เป็นครั้งแรกไม่มีทีท่าสำนึกผิดเลยสักนิดเขาข่มความโกรธในใจลงแล้วพูดเสียงเรียบเย็นว่าไม่ต้องลู่ซื่อเล่อพูดเสียงเย็นชาว่าโจคุณคุณอย่าเกินไปพวกคุณรังแกเด็กใหม่แบบนี้รู้สึกภูมิใจมากหรือไงมือใหม่ยังอยากเด่นเจออะไรหนักๆหน่อยก็ไม่แปลกนี่เธอคงไม่ได้คิดจริงๆหรอกว่าเนื้อเพลงที่เธอเขียนมันจะเก่งขนาดนั้นจางเติงเดินไปหาซืออีที่อยู่ข้างๆต่อไปนี้มาทำงานที่สตูดิโอฉันเถอะเขียนเนื้อเพลงอย่างเดียวเลยฉันให้เดือนละสองแสนบาทโอเคไหมหนึ่งร้อยล้านก็ปฏิเสธแล้วขอบคุณครับผมไม่ต้องการมองดูแผ่นหลังของคนที่เอาเงินหนึ่งร้อยล้านไปโจคุณฮึดฮัดนี่มันคนไม่มีความรู้คุณค่าจริงๆสองแสนก็ไม่เอาพี่เทิงอย่าไปสนใจเขาเลยเราไปกันเถอะก็แค่มีความสามารถนิดหน่อยเองบนโลกนี้คนมีความสามารถเยอะแยะไปยังไงก็ไม่มีใครเชื่อที่เขาพูดหรอกก็แค่คนธรรมดาคนหนึ่งแต่พี่เติ้งเขามีแฟนๆหลายแสนคนนะด่ากันจนตายได้เลยพวกเขากลับบ้านกันมาจากที่เที่ยวกลางคืนหนูหลานยืนเขย่งปลายเท้าเล็กๆถือกระดานวาดรูปให้พ่อดูพ่อครับหนูหลานวาดรูปอุ้มลูกน้อยขึ้นมาอดทนนะวันนี้ลันลันวาดรูปอีกแล้ววาดได้สวยจริงๆนี่คือคุณพ่อเหรอคะวาดได้สูงจริงๆคุณพ่อเก่งจังลูกน้อยชูหัวแม่โป้งให้คุณพ่อดวงดาวสิบเอ็ดดวงก็ละลายไปกับความน่ารักนี้เรื่องที่ไม่สบายใจก็หายไปจากหัวแล้วจุ๊บหน้าลูกน้อยขอบคุณลันลันก่อนนะไปวาดรูปก่อนนะจ๊ะพ่อไปหามาหน่อยนะเดี๋ยวพ่อกลับมาเล่นด้วยนะจะดีไหมเก่งมากลันลันนั่งดีๆบนโซฟาแล้ววาดรูปต่อนะฉันขึ้นไปชั้นบนเก็บร่างภาพในห้องให้เรียบร้อยรวมถึงแรงบันดาลใจในการสร้างสรรค์ของเขาด้วยเป็นเค้าโครงความคิดหลายสิบหน้ากระดาษเลยทีเดียวเขาโพสต์ทุกอย่างลงบนเน็ตน่าเสียดายที่แฟนๆของเขามีแค่ไม่กี่ร้อยคนและบางส่วนก็เป็นบอทไม่มีคนเข้าชมเลยมีเพียงไม่กี่คนที่อยู่ข้างล่างกดติ๊กๆการสร้างสรรค์ไม่ใช่เรื่องง่ายลีลงมาชั้นล่างแล้วลันลันเหมือนจะดูออกว่าพ่ออารมณ์ไม่ดีมือเล็กๆนุ่มนิ่มถือขนมอยู่ขนมของพ่อจ๋าขอบคุณลันลันหนูเล็กกินขนมที่ลันลันห่อแล้วอารมณ์ดีขึ้นเยอะเลยก็ลูกสาวคนเก่งของเขาไงถึงแม้ขนมที่เขาห่อจะโดนกัดไปเกือบหมดแล้วก็เถอะก็ยังแอบไปดูทวีตของตัวเองอยู่เรื่อยๆยังไม่มีสัญญาณเลยก่อนหน้านี้เขาไม่เคยเจอเรื่องแบบนี้มาก่อนก็แค่เด็กนักศึกษาที่ยังไม่เคยออกจากรั้วมหาวิทยาลัยเจอเรื่องแบบนี้แล้วไม่รู้จะทำยังไงต่อนั่งเหม่ออยู่บนโซฟาไม่มีใครมาช่วยเขาเลยแล้วเขาจะทำอะไรได้อีกหยางเยเว่เพิ่งเลิกงานถอดเสื้อโค้ทออกแล้วให้คนใช้ข้างๆเดินเข้ามาช้าๆในรองเท้าส้นสูงเรื่องบริษัทที่ฉันว่าจ้างไปดำเนินการเป็นยังไงบ้างแล้วเสียงฉันฟังดูเซ็งๆเนื้อเพลงของฉันโดนลอกเลียนแบบพวกเขาก็ดุดันไม่ขอโทษฉันด้วยบริษัทก็ไม่ทำอะไร กลัวฉันจะทำลายชื่อเสียงของบริษัทฉันโพสต์หลักฐานได้แค่ในเน็ตเท่านั้นข้อความชัดเจนว่าเป็นการลอกเลียนแบบพยักหน้ารับคำว่าอืมแต่บัญชีของฉันไม่มีคนเข้าชมเลยไม่มีใครดูเลยไม่มีใครเชื่อในสิ่งที่ฉันพูดแผนการของหยางเยเว่ได้ผลแล้วหรือเปล่าใจเย็นใจเย็นถ้าสักวันความจริงจะปรากฏพรุ่งนี้ค่อยไปดูใหม่นะคืนนี้กินข้าวให้อร่อยก่อนนะกินข้าวแล้วพ่อจะไม่เสียใจแล้วหนูเอลเอลส่ายหัวแล้วเอาอันนี้ให้พ่อลูกเดือยกลมๆที่พ่อชอบที่สุดขอบคุณที่รักพ่อไม่เสียใจแล้วหยางเยเว่พูดด้วยความเป็นห่วงว่ากินเยอะๆหน่อยสิคะช่วงนี้ผอมลงไปหรือเปล่าคะฉันว่าฉันยังอ้วนไปหน่อยนะหยางเยเว่ก็ยังคงคีบกับข้าวใส่จานให้ซืออีต่อไปกินให้เยอะขึ้นอีกหน่อยนะไม่งั้นเดี๋ยวลมพัดปลิวไปหมดเลยซืออีเม้มริมฝีปากเล็กน้อยแล้วก็กินต่อหยางเยเว่ทำกับข้าวอร่อยมากซืออีกินหมดจานเลยสิบเอ็ดดูการ์ตูนแกะน้อยกับลัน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 หัวเราะอย่างมีความสุขพ่อยังกับพี่แกะสิบเอ็ดกำลังดูฝูงแกะน้อยบนโทรทัศน์กำลังคิดอะไรบางอย่างนี่ไม่ใช่ที่เขาเคยดูมาก่อนพูดเลยว่าค่อนข้างน่าดูแม่ลูกดูฝูงแกะด้วยกันห้องทำงานยางเหยานิ้นนั่งไขว่ห้างอยู่บนโซฟาใช้ปลายนิ้วเคาะโต๊ะเบาๆยางจือพรุ่งนี้ให้สือสือโพสต์ลงวีโบแล้วให้ติดเทรนด์พี่สาวไม่จัดการเองเลยเหรอคะยางเยเว่ลืมตาขึ้นมาตอนนี้ยังไม่ต้องฉันจะไปเองค่ะยางเยเว่เดินออกจากห้องหนังสือในห้องนั่งเล่นไม่มีใครแล้วสือสือพาลันลันขึ้นไปนอนบนห้องลันลันใช้มือเล็กๆสองข้างกอดคุณพ่อหลับแล้วก็ยังกอดอยู่อยู่กับหลานหลานนานมากจึงกลับห้องตอนเที่ยงคืนหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดูวีโบที่เขาโพสต์ก็ยังไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตเลยจะทำยังไงดีจะยอมแพ้แบบนี้จริงๆเหรอนอนก่อนดีกว่าเผื่อตื่นมาแล้วจะมีสัญญาณอินเทอร์เน็ตสิบเอ็ดคิดอย่างนั้นนอนอยู่บนเตียงแล้วก็หลับไปโดยไม่รู้ตัวไม่รู้ว่าผ่านไปนานแค่ไหนประตูห้องถูกเปิดออกหยางเยเว่เอาผ้าห่มมาคลุมให้คนที่นอนอยู่บนเตียงเขาเอาโทรศัพท์มือถือที่ถืออยู่วางไว้บนโต๊ะข้างเตียงลูบหัวเขาเบาๆแล้วบอกว่านอนเถอะนะพรุ่งนี้ทุกอย่างจะดีขึ้นแล้วสิบอี้ก็กอดผู้หญิงคนนั้นไว้แน่นมือที่นุ่มนวลลูบหน้าเบาๆนุ่มนิ่มจังถ้าเป็นมือของหยางเยเว่ก็คงดีหยางเยเว่เป็นคนดีที่สุดเป็นคนดีที่สุดในโลกเลยตื่นขึ้นมาในวันรุ่งขึ้นยังรู้สึกถึงสัมผัสที่นุ่มนวลอยู่อี้เหรินลูบตาเบาๆแล้วหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาทันทีอันดับหนึ่งในกระแสความนิยมออนไลน์คือจางเติงลอกเลียนแบบศิลปินหน้าใหม่จางเติงลอกเนื้อเพลงอีหลินหลับตาถูตาเบาๆคิดว่าตัวเองมองผิดทำไมแค่ข้ามคืนเดียวโพสต์ที่เขาโพสต์ลงเว่ยปอก็ขึ้นติดเทรนด์ความนิยมแล้วยอดไลค์ทะลุหนึ่งแสนยอดผู้ติดตามก็เพิ่มขึ้นอีก หนึ่งหมื่น กว่าคนสมแล้วที่ฟ้ามีตายังมีหลักธรรมความยุติธรรมในโลกนี้อยู่สิบเอ็ดกลับบ้านกับฉันเถอะสิบเอ็ดตื่นเต้นที่เลื่อนดูความคิดเห็นด้านล่างอาจารย์จางเทิงเป็นไปไม่ได้ที่จะลอกเลียนแบบหรือว่านี่จะเป็นการใส่ร้ายป้ายสีจากมือใหม่คนนี้ใช่แล้วต้องเป็นการใส่ร้ายป้ายสีแน่ๆดูสิพออาจารย์จางเทิงดังแล้วก็อยากจะมาเกาะกระแสเขาเขียนร่างแบบมั่วๆยังไงจะเอาไปเป็นหลักฐานได้ล่ะยิ่งกว่านั้นอาจารย์จางเทิงจะไปลอกเลียนแบบเขาได้ยังไงในเมื่อเขาเป็นมือใหม่ใช่เป็นไปไม่ได้เป็นไปไม่ได้อย่างแน่นอนอย่ามาใส่ร้ายป้ายสีอาจารย์จางเทิงของพวกเราที่นี่อาจารย์จางเทิงเพิ่งจะดังได้สักทีก็มีคนอิจฉาแล้วนี่ใครเนี่ยแค่คนธรรมดาคนหนึ่งเองเป็นไปได้ยังไงที่จะแต่งเนื้อเพลงได้เพราะขนาดนั้นฉันไม่เชื่อหรอกไม่เชื่อเรื่องใส่ร้ายป้ายสีอาจารย์จางเติงรีบไปลบวีโบ ซะคนแถวหน้าเกือบทั้งหมดมาด่าชืออีหนึ่งพันล้านความหงุดหงิดที่เกาหัวเรื่องราวมันไม่เป็นอย่างที่เขาคิดตอนนี้ก็มีกระแสแล้วแต่คนอื่นไม่เชื่อล่ะโจคุณมองโทรศัพท์แล้วหัวเราะเบาๆพี่เติงหมายเลขสิบเอ็ดนี่เก่งจริงๆนะโพสต์ข้อความในวีโบว่าพวกเราลอกเลียนแบบกระแสแรงมากเลยอะไรนะเป็นไปไม่ได้มันหาคนเข้ามาดูได้ยังไงจางเติงถามเสียงเบามีใครเชื่อในสิ่งที่เขาพูดบ้างไหมแน่นอนว่าไม่มีเขาก็เป็นแค่เด็กใหม่ก็ไม่มีผลงานอะไรเป็นที่รู้จักจะไปเทียบกับพี่เทงได้ยังไงชาวเน็ตด่าเขาตายเลยหมายเลขสิบเอ็ดต้องโมโหตายแน่ๆต่อไปก็คงเหมือนหนูตกถังข้าวสารทุกคนต่างจะไล่ตีจางเติงส่ายหัวพูดว่ายังเด็กเกินไปถ้าข้าเอาเงินไปตรงๆตอนนี้ก็โดนด่าแล้วยังไม่มีเงินอีกสองอย่างเลยไม่ได้ดีสักอย่างเขายิงยโสคิดว่าตัวเองเขียนเนื้อเพลงเก่งนักหนาแต่ตอนนี้ไม่มีใครเชื่อเขาเลยถึงแม้เขาจะเอาหลักฐานมาแสดงก็ไม่มีใครเชื่อแล้วจางเผิงก็ถามโจคุณอีกว่าทางบริษัทมีท่าทีอะไรบ้างไหมไม่มีบริษัทไม่สนใจเรื่องนี้เลยกลัวว่าจะเดือดร้อนไปด้วยเหล่าผู้บริหารระดับสูงของกลุ่มบริษัทเทียนรุ่ยกำลังจัดประชุมฉุกเฉินกันอยู่ติดต่อหมายเลขสิบเอ็ดโดยตรงให้เขาไปลบข้อความในวีโบนั้นทิ้งเพื่อไม่ให้บริษัทเดือดร้อนเรื่องการตั้งครรภ์บริษัทจะจ่ายค่าชดเชยให้คุณเรื่องนี้ขอให้จบลงแค่นี้ได้ไหมตอนนี้คุณทำเรื่องให้ใหญ่โตขนาดนี้คนอื่นก็ไม่เชื่อคุณหรอกยังจะใส่ร้ายป้ายสีคุณอีกซืออีเย้ยกล่าวว่าฉันตั้งใจจะให้เรื่องนี้ใหญ่โตจะไม่ปล่อยเรื่องนี้ไปง่ายๆหรอกจางเติ้งก็ลอกเลียนแบบนี่นาพวกคุณไม่ยอมให้การงั้นฉันจะจัดการเองพูดจบก็วางสายไปพร้อมกับเงิน หนึ่งพัน ล้านไอ้เกอฉันได้ยินมาว่าเนื้อเพลงของคุณโดนลอกเลียนแบบเพื่อนฉันคอมเมนต์ให้คุณแล้วนะจัดการพวกมันให้สาสมกับการลอกเลียนแบบซะจัดการมันให้สาสมถึงแม้มันจะเป็นนักแต่งเพลงชื่อดังก็เถอะฉันไม่สนหรอกมันก็แค่ขโมยของคนอื่นเพื่อนๆของเผิงเผิงสิบเอ็ดทุกคนยืนยันได้สิบเอ็ดขอบคุณครับสิบเอ็ดแล้วก็หยิบหลักฐานการสร้างสรรค์ผลงานของเขาออกมาอีกหลายใบที่มาของแรงบันดาลใจละเอียดมากทุกจุดเลยดูเหมือนว่าจะเป็นของจริงนะหรือว่าเราจะเข้าใจสิบเอ็ดผิดไปน่าจะเป็นอย่างนั้นนะร่างและที่มาของแรงบันดาลใจของเขาดูเหมือนจะน่าเชื่อถือจริงๆแต่กลับเป็นอาจารย์จางเทิงที่ไม่ได้โพสต์อะไรเลยหรือว่าเราจะใส่ร้ายอาจารย์จางเทิงจริงๆเป็นไปไม่ได้อาจารย์จางเทิงเป็นคนดีมากจะไปลอกเลียนแบบคนอื่นได้ยังไงติดเทรนด์ทวิตเตอร์ทั้งวันเลยนะหลังจากที่หยางเยเว่กลับมาจากทำงานก็เห็นสภาพของชีอี้ที่ดูโทรมๆเลยลูบหัวเขาเบาๆเหนื่อยก็พักผ่อนเถอะสิบแสนล้านส่ายหัวฉันไม่เหนื่อยฉันเตรียมจะฟ้องร้องจางเติ้งเรื่องลอกเลียนแบบเนื้อเพลงของฉันหยางเยเว่พยักหน้าพูดว่าดีฉันช่วยอะไรได้บ้างไหมไม่ต้องฉันทำเองได้หยางเยเว่พูดต่อว่าฉันมีเพื่อนเป็นทนายความเก่งมากด้วยพรุ่งนี้ฉันจะให้เขาแวะมาทีขอบคุณค่ะคุณลุงหยางคุณพ่อของหยางเยเว่ที่ยนเทียนทำพายมังคุดใหญ่ให้คุณพ่อมือเล็กๆของหนูแดงไปหมดเลยเดรสสีขาวก็เปื้อนแดงไปหมดแล้วลันลันเงียบไปเลยดูแล้วก็สงสารนี่เธอทำตัวเองได้ยังไงเนี่ยคุณพ่อของทียนเทียนหนูทั้งสองกินมังคุดจนเต็มปากเต็มคำทั้งและก็กัดกินมังคุดด้วยหน้าของทั้งสองคนแดงก่ำกลัวว่าจะไม่เหมือนเด็กดีนะลูกพ่อจะพาไปล้างมือแล้วเปลี่ยนชุดใหม่ดีไหมจ๊ะพยักหน้า ว้าวล้างหน้าล้างหน้าให้สะอาดหมดจดแล้วก็เปลี่ยนชุดใหม่มีหลานหลานอยู่ข้างๆอารมณ์ดีขึ้นเยอะเลยล่ะ หนึ่งพัน ล้านอารมณ์เลยนะหลานหลานจะปลอบให้เธอหายโกรธเรื่องนี้ยังคงเป็นที่พูดถึงอย่างมากเพลงใหม่ของจางเติ้งเพราะเรื่องนี้เลยได้รับผลกระทบไม่น้อยหลายคนบอกว่าเขาลอกเลียนแบบไม่ยอมรับจางเติ้งโพสต์ข้อความในวีโบอธิบายอย่างชัดเจนเนื้อเพลงนี้เป็นผลงานที่ฉันทุ่มเทมาสามปีแต่กลับมีคนมาใส่ร้ายว่าฉันลอกเลียนแบบก็คนคนนี้แหละศิลปินใหม่ที่ค่ายเพิ่งเซ็นสัญญาแค่อยากดังเท่านั้นเองจางเติงเลยเอาภาพของสือซือไปโพสต์ลงออนไลน์สือซือไปที่บริษัทจางเติงกับพวกก็ไปขวางสือซือไว้ลบข้อความนั้นในวีโบซะฉันให้เธอได้ห้าสิบล้านซื้อชี้หัวเราะเยาะเย็นขออภัยฉันไม่ต้องการห้าสิบล้านของเธอฉันจะสู้คดีนี้ต่อไปแน่นอนเขาแค่ต้องการความยุติธรรมโจคุณโมโหกัดฟันพูดกับสือฉีฉันเตือนเธอไว้ก่อนอย่าไปยุ่งกับพี่เทิงของฉันหรือฉันจะทำให้แกเจอดีจะให้แกตายยังไงฉันก็ไม่รู้เลยหรืองั้นก็มาเลยสิโจคุณคว้าปกเสื้อของฉีซือไว้ฉีซือแกอย่าไม่รู้จักดีรู้จักชั่วฉีซือปล่อยมือโจคุณซะใช้แรงเพียงเล็กน้อยก็ผลักโจคุณไปที่ผนังได้แล้วแกอย่ามาหาเรื่องฉันเลยดีกว่าฉีซือแกก็ปล่อยให้ติดเทรนด์ทวิตเตอร์ต่อไปเถอะไม่มีใครเชื่อโจคุณเท่าไหร่เขาเลยดึงเนคไทหน้าตาเหมือนกำลังด่าอย่างไร้กาจหนึ่งพันล้านหยวนออกจากบริษัทไปแล้วข้างนอกมีคนมารวมตัวกันเยอะมากถือป้ายของจางเติงจางเติงต้นฉบับสนับสนุนพี่จางเติงคนนั้นนะเขาแกล้งพี่จางเติงพี่จางเติงเพิ่งจะดังได้สักทีเกินไปแล้วคนคนนี้คงอิจฉาที่พี่จางเติงดังมือใหม่ยังจะมาหาเรื่องอีกยังจะมีหน้าอยู่หรือเปล่าเนี่ยใช่ยังจะมีหน้าอยู่หรือเปล่าพี่จางเติงของพวกเราแต่งเพลงขึ้นมาเองอย่างยากลำบากดันจะมาใส่ร้ายป้ายสีกันแบบนี้เสียงด่าทอในฝูงชนดังไม่หยุดหนีไปอย่างอับอายขายหน้าจากที่นั่นโดยไม่มีจุดหมายเดินอยู่บนถนนสิบอีล้มลุกคลุกคลานนั่งลงข้างแปลงดอกไม้ด้วยความสิ้นหวังหยาดฝนขนาดใหญ่ตกลงมาอีกครั้งกระเด็นใส่ใบหน้าเขาและลอยขึ้นเหมือนกับเมื่อครึ่งเดือนก่อนตอนนั้นเขาถูกไล่ออกจากบ้านตอนนี้เขาก็เหมือนหนูตกถังข้าวสารทุกคนต่างไล่ล่าเขาไม่ไกลนักมีเงาดำค่อยๆเดินเข้ามาผู้หญิงข้างๆคอยกางร่มให้เขาเหมือนภาพวาดหนึ่งภาพเงยหน้าขึ้นราวกับได้เห็นแสงสว่างหยางเยเว่ยหยุดฝีเท้ายื่นมือออกไปแล้วกระซิบเบาๆว่าทำไมถึงมานั่งอยู่ที่นี่อีกแล้วเหมือนกับคนที่ฉันได้พบเจอในสถานการณ์ที่เราได้พบกันครั้งแรกสิบเอ็ดค่อยๆยื่นมือออกไปถูกหยางเยี่ยวจับมือไว้ในฝ่ามือหยางเยเว่ยพ่อที่คอยปกป้องเขาซือหลานหลานชี้ไปที่น้ำบนตัวพ่อคิ้วเล็กๆขมวดเป็นตัวหนอนเลยก้าวเท้าเล็กๆไปหยิบผ้าขนหนูเขาเช็ดหน้าให้พ่อบนโซฟาหยางเยเว่เช็ดผมให้ซือหลานหลานเองเหลือบมองกระเป๋าเด็กเล็กๆบนพื้นเจ้ายังเช็ดหน้าให้พ่ออีกนะพ่อไม่ได้รักเจ้าเปล่าๆหรอกใบหน้าเปี่ยมไปด้วยความรักใคร่อุ้มหนูน้อยหลานหลานไว้พ่อไม่เป็นไรนะแก้มนุ่มนิ่มของหลานหลานมาถูแก้มพ่อเสียงเล็กๆพ่อขหลานหลานไม่ทิ้งพ่อหรอกพ่อเก่งมากเลยพ่อรู้แล้วว่าหลานหลานเป็นเด็กดีจุบแก้มเจ้าตัวเล็กลันลันของพวกเราเป็นเด็กดีที่สุดหยางจือโมโหจนกัดฟันกรอดเกินไปแล้วพวกนั้นเกินไปแล้วนั่นมันใส่ร้ายป้ายสีชัดๆคุณต่างหากที่เป็นผู้แต่งต้นฉบับพวกเขากล้าได้ยังไงกันจางเทิงกล้าได้ยังไงถึงได้อวดดีขนาดนี้ลันลันพยักหน้าเลียนแบบอาของตัวเองอย่างน่ารักอวดดีกว่าสิบเอ็ดเท่าเด็กน้อยน่ารักทำให้หัวเราะบีบจมูกเล็กๆน่ารักของเด็กน้อย